สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุกสี่ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NHR หนึ่งร้อย แรงม้าครับ รหัสคัสซี เอ็น เอช อาร์ หกเก้า อี รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ จี สอง หนึ่งร้อย แรงครับ เชื้อเพลิง แอล พี จี ล้วนครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ หัวสีสันบางเดิมครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ แอร์เย็นครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สามเมตรยี่สิบ มีเสริมข้างเรียบร้อยครับ ช่วงล่างใหญ่เฟืองท้ายเพลาลอยครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นครับ รถขับใช้งานปกติ รถวิ่งทางไกลได้สบายครับ รถขับดีมากครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีเต็ม หากเพื่อนๆต้องการรถบรรทุกสี่ล้อกลางไว้ใช้งาน คันนี้ขายในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ